ใส่เป็นโหระพาแทนก็ได้ครับ โอ้มืดตึ๊บนะครับนี่ก็ดึกประมาณสัก สี่ห้าทุ่มแล้วครับนะ ครับพี่น้องครับดึกแล้วก็ส่งหิวข้าวจังไดบุเนาะ โอ้เสียงอึ่งฮ้องครับ แต่มื้อนี้บ่ได้ไปต้มอึ่งเด้อพี่น้องเด้อ รอบดึกนี่ก็เอาง่ายๆครับเมนูที่ง่ายๆนะครับสำหรับช่วงกักตัวนี่ก็สามารถเฮ็ดกินได้นะ เมนูหยังนั้นต้องไปเบิ่งครับผมนี่ ตอนคืนแซ่บๆนัวๆกันสิล่ะนะครับนี่เป็นเมนูคั่วไข่ครับที่ได้นำเสนอรอบดึกในคืนนี้นะครับเนาะนี่ครับไข่สักประมาณสี่ฟองไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะครับแต่มื้อนี้ใส่ไข่ไก่นะครับไข่ไก่บ่แม่นไข่ไก่ นะครับใบนางรักนะครับ ใบแมงลักหรือว่าใบ ผักอีตู่นะครับอ่าอันนี้จะเป็นกระเทียมกับพริกแดงนะครับนะ ซอยนะครับ มาเอามาเฮ็ดโลดครับเว้าแล้ว หิวข้าวแล้วรอบดึกครับอ่ะ อ่ะปรุงเครื่องกันก่อนครับนี่ผงนัว ใส่เลย พริกป่นพริกผงแซ่บรอบดึกครับแซ่บๆรอบดึก <laughs> อ่าน้ำปลาจักหน่อย นี่ อ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็ไปคั่วเลยลุยเลยนะครับใส่ น้ำมันไปหน่อยเดียวพอนะครับนี่ ตั้งไฟอ่อนนะครับ โอ้ยซ้ำว่าเถอะเนาะซ้ำคั่วไข่ซื้อข่อยก็ฮู้ดอกสิว่าเด้เนาะ นี่ โคเลโคเลเข้ากันสักหน่อย ผงนัวเขากำลัง ซึมซับเข้าไปในอนูของไข่นะครับ นี่บ่ต้องตีคักตีแน่ปานนั้น พอดีน้ำมันเบิดพอดีครับโอ้โหรอบดึกเนี่ย มีแต่แนวแบบค้นหาในตู้เย็นได้ได้เอามาเฮ็ดอันนั้นล่ะ อือฮึ โอ้เคาะแห้งแท้ข้างบ้านนี่ตื่นเลยเนี่ย <laughs> อ่ะคั่วไปจนมันออกทรงสีเกือบใหม่ๆจักหน่อยครับ ช่วงนี้ก็ใส่กระเทียมกับพริกซอยมาลงไปได้เลยนี่ อ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มพริกผงไปจักหน่อยนะครับ ให้มันกลิ่นคิวๆจักหน่อย ระวังข้างห้อง จมด้วยครับว่าหอมครับยังแท้ ตำดังทวนๆนะครับ อ่ะเปิดไฟลง ครับผักที่เราเตรียมไว้ครับ แมงลัก นี่ โอเคเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ แซ่บ อ่าแล้วครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่ครับเนาะเมนูนี้ซอยได้นะครับเนาะคลายหิวไปได้ช่วงหนึงนะครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ NONPOR Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในรอบดึกช่องนี้นะครับเนาะอ่ะก็จากกันไปครับนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อแซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายเนาะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับไปก่อนแล้วครับ